นี่แหละผลงานมื้อนี้ครับ ได้บ่หลายดอกก็พอได้อยู่ได้กินครับผม เห็ดช่วงนี้ก็มันก็สิออกรวมๆกันนะครับเนาะ สิมีเห็ดไข่ เห็ดละโงกนะครับผมแล้วก็เห็ดปวกนะครับเนาะ นี่ครับเบิ่งงามๆครับนี่เป็นเห็ดไข่นะครับเนาะฝั่งนี้เป็นเห็ดไข่ครับ นี่เบิ่งงามๆเลย อันนี้ดอกก็สิ เริ่มสิเน่าแล้วพี่น้อง ถ้าบ่มาเห็นนี่คือเน่าทิ้งซื่อๆครับนี่เป็นเห็ดไข่อยู่เทิงเขาพี่น้องโอ้ยมีแต่ดอกงามๆพี่นะ นี่ครับนี่ป่นแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะย่างหอมๆ บักพริกกระเทียมหัวหอมนะครับ ย่างใส่กันนี่ครับตัวนี้เบิ่งกีนิดหน่อยครับกีนิดหน่อย นี่แหละครับกำลังผุดขึ้นเนี่ยโอ้นี่แหละของแซ่บเลยครับพี่น้อง หอมหินหินเลยนี่ละ นี่ เบิ่งที่ละครับพี่น้องโอ้ยแต่อ่อนซ้อนบ่เปีย เปีย นี่แหละ ของแซ่บครับผมปีหนึ่งได้กินเทื่อนึงครับผม เอ้านอกจากนั้นมันก็สิมีเห็ด เห็ดเบิ่งเห็ดแดงครับผมเห็ดแดงหรือว่าเห็ดกอนะครับเนาะ นี่อยู่เทิงเขาครับมันสีดอกใหญ่ๆจังซี่ล่ะเบิ่งทีละขามันใหญ่ๆนะครับ อันนี้ ถ้าเป็นทำโคกธรรมดานี่สิเป็น ดอกน้อยๆครับอันนี้มันเกิดเทิงเขาครับมันก็เลยใหญ่นะครับผม ก็สิมีเห็ดปวกตาพี่น้อง ดูจ้ะ ใหญ่บ่ล่ะ ดอกบ่งามครับเพราะว่าเฮาไปซ่า พอไปซ่าปุ๊บปวกเขาก็สิเจาะกินนะครับ นี่ครับเบิ่งทีละ เบิ่งขามันสังเกตเบิ่งขาบางอย่างใหญ่เลย นะครับ ขาใหญ่ๆ ถือปวกกินเบิดนะครับผม เปีย โอ้ยเห็ดปวกตาบ ครับผมอันนี้เป็นเห็ดละโงกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้รู้สึกว่าสิเป็นเห็ดปวกฟ้านครับพี่น้องมัน ดอกมันสอกไอออกสีชมพูหน่อยนึงครับ ออกแดงๆนิดๆครับผมนี่เห็ดละโงก เห็ดละโงกออกนะครับได้บ่หลายครับผมสามสี่ไข่แล้วก็มี ก็มีดอกนะครับดอกหนึ่งครับนี่ ดอกเดียวโคโลเลยบ่มีหมู่เลยครับอยู่ดอกเดียว นะครับ นี่อันนี้เป็น ผักหวานครับพี่น้องนี่แหละ ได้เฮ็ดมากครับผักหวานแล้วมาแกงใส่กันนะครับ นี่อาหารปลาเฮา เก็บ มาทุกอย่างครับอันไหนที่มันกินได้นะครับผม อันนี้เป็นผักอีหลอกครับผมผักอีหลอกเนาะ มันได้มาบ่หลายครับพี่น้องก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่แหละคือผักอีหลอกนะครับอันนี้ก็เฮ็ดกินได้คือกันครับแกง นะครับลอกดีๆเอาไปต้มเอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วนะครับ เอา ให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละงามๆครับผมเฮ็ดผลงานมื้อนี้ นะครับก็ไปเก็บตั้งแต่เช้าพุ่นละครับคนก็หลายๆครับต้องแย่งกันเอา เนาะ งามๆโอเคครับให้พี่น้องเบิ่ง งามๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเก่าเด้อพี่น้องสวัสดีครับ งามๆ โอ้ อ่อนซ้อนแห้งเนาะ